สวัสดีค่ะ ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว พี่ตู่จะทำไอ้นั่นน่ะคั่วกลิ้งค่ะคั่วกลิ้ง ปรากฏว่า ขมิ้นลืมซื้อ เดี๋ยวไปดูในกระถาง เดี๋ยวไปดูในกระถางต้นไม้ก่อนนะคะ ว่ามีหรือเปล่าเนาะ โอ้ตาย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  ลืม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  เดี๋ยวอันดับแรกต้อง นี่ก่อน นี่ก่อน อันดับแรกเดี๋ยวพี่ตู่ไอ้นั่นก่อน ใบมะกรูด ใบมะกรูด เก็บใบมะกรูดก่อนค่ะ โอ้ตายตายตาย มัวมัวแต่ จะย่าง นี่เลยจ้ะ ใบมะกรูด เออ ใหญ่มากใบมะกรูด ทำคั่วกลิ้งค่ะ ไม่ใช่เป็นกระชายนะเว้ย นี่ตู่ก็นี่จริงด้วยจริงด้วย นี่นี่นี่ไง นี่นี่นี่มีจริงด้วย นี่เฮ้ย มีขมิ้นด้วย นี่ไงนี่ไง นี่ไงเห็นไหมคะเนี่ย นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเอา มะมะกรูดวางไว้ก่อน นี่ไงนี่ไงนี่นี่ จริงๆด้วยเนี่ย อุ้ยหน่อใหญ่ด้วยอุ้ยมีขมิ้นด้วย สาธุขอให้ใช่ ไอ้ นี่ นี่ขมิ้นด้วย เอาละเท่านี้ก็น่าจะใช้ได้ละ ไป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  ทำคั่วกลิ้งปลาซาบะกันเถอะ เอ้าตายแล้วเขาเขาเป็นต้นด้วย เอ้า ทำไงดีอ่ะ อืม อืม เอาที่เป็น เอาที่เป็นต้นทิ้งไว้ดีกว่าเนาะ อืม นี่ มีอีกไหมเนี่ย มีอีกไหมเนี่ยวะ โอ้ พี่ตู่คิดถูกจริงด้วยมีจริงๆด้วย นี่เดี๋ยวเอาต้นนี้ทิ้งไว้ พี่ตู่จะทำตอน เมื่อกี้กล้องก็ดับไปเฉยเลยดูดิ โอ้ ไอไปอยากกินเนาะ ปรากฏว่าเครื่องเคราไม่ครบค่ะพอดีปลูกขมิ้นไว้นานแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนนั้นทำเอ่อ เอ่อ แกงส้มเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ตู่ก็จะเอาปลานี้ไปนึ่ง เนี่ยไปนึ่งเนาะ เดี๋ยวเอาใส่ เอาไปนึ่ง เดี๋ยวพวกนี้เราก็เอาไปใส่ ปลาซาบะที่เรานึ่งไว้ กันคาวด้วยค่ะ อ่า หามาได้นี่ขมิ้นสุดยอดเลยค่ะ ขมิ้นพี่ตู่ ขุดมาจาก กระถาง พี่ตู่เนี่ยเขากำลังจะงอกเนาะงอกเป็นต้นอีกต้นหนึ่ง คือพี่ตู่ถ้าแบบ ใช้แล้วเหลือน่ะเหลือที่ฝานฝานเขาออกนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ สะอาดแล้ว หัวหอมพริกพริกจินดาพริกขี้หนูพริกแห้งพี่ตู่ใส่รวมไปเลยเนาะเพราะว่าพริกในบ้านเหลือเท่านี้พี่ตู่ก็จะทำแค่นี้แล้วก็มีกะปิอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะ วันนี้จะใส่ เอ่อ เมื่อกี้กล้องก็ดับไปเฉยเลยดูดิ โอ้ ไอไปอยากกินเนาะ ปรากฏว่าเครื่องเคราไม่ครบค่ะพอดีปลูกขมิ้นไว้นานแล้วล่ะค่ะ แต่ก่อนนั้นทำเอ่อ อ่า แกงส้มเนาะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ตู่ก็จะเอาปลานี้ไปนึ่ง เนี่ยไปนึ่งเนาะ เดี๋ยวเอาใส่ เอาไปนึ่ง พี่ตุ๊กก็เอาจากนั้นเนาะ แล้วก็ ใบมะกรูดเมื่อกี้ที่วิ่งไป นะ ก็จะมี หัวหอมกระเทียมตะไคร้ ข่านะคะ แล้วก็ ใบมะกรูดแล้วก็ ใบมะกรูดนะคะ เดี๋ยวพี่ตู่ล้างใบมะกรูด โชคดีอยากกินอะไรก็มีขาดนิดขาดหน่อยก็ หามาได้นี่ขมิ้นสุดยอดเลยค่ะ ขมิ้นพี่ตู่ ขุดมาจาก กระถาง พี่ตู่เนี่ยเขากำลังจะงอกเนาะงอกเป็นต้นอีกต้นหนึ่ง คือพี่ตู่ถ้าแบบ ใช้แล้วเหลือน่ะเหลือ กลัวมันแห้งก็เอาไปลงดินไว้ค่ะพวกกระชาย พวกขิง นี่ดินเยอะนะคะ ดินเยอะมาก เราก็เอาอันนี้ออกนะ เนี่ย เอาแบบนี้ออกเนี่ย แล้วก็ล้างอย่างนี้ นี่ค่ะ เราก็เอา ก๊อตไบต์ขูด ขูดเสร็จเราก็จะเอา มีด มีด ขมิ้น ข่า ตะไคร้ กระเทียม หัวหอม พริก พริกจินดา พริกขี้หนู พริกแห้ง พี่ตู่ใส่รวมไปเลยเนาะ เพราะว่าพริกในบ้านเหลือเท่านี้ พี่ตู่ก็จะทำแค่นี้ แล้วก็มีกะปิอีกหนึ่งช้อนโต๊ะนะ อัน กิ้งอะค่ะ ใครกินคั่วกลิ้ง คั่วกลิ้ง ส่วนมากคั่วกลิ้งเขาทำ กับหมูไหมคะ ไม่ได้กินนานแล้วไม่ได้ออกร้านอาหาร พี่ตู่ใส่ทั้งพริกสดพริกแห้งนะคะ นี่เลยใส่ขาไปเลยค่ะ นี่ขมิ้นของบ้านเราเอง โอ้ยดีใจดีใจนี่ขมิ้นเห็นไหมคะเนี่ย วิ่งไปเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดู คงเห็นแล้วล่ะค่ะ ออกไปเอาขมิ้นค่ะเมื่อกี้นี้ ไปหาไม่ไปหาว่าเขาอยู่ตรงไหน เขาบอกว่านี่ค่ะ เวลา เขาเรียกว่าอะไร เวลาขาดอะไรมานี่ เราก็จะนึกว่าเราเคยปลูกอะไรไว้นี่นะ ได้ขมิ้น ขมิ้นอ่อนอ่อน เหลืออีกค่ะ ขมิ้น อันนี้คงเป็นหัว หัวแม่เขาเนาะ พี่ตู่ปลูกในกระถาง กันนะจ๊ะ ว่าจะทำยังไงน่าอร่อยไหมคะเนี่ย เอานึ่งค่ะนึ่งใบมะกรูดค่ะเพื่อให้เขาหอมไม่เหม็นคาวนะ ค่ะเดี๋ยวเราก็มาแกะ ปลาซาบะนะจ๊ะปลาซาบะสองตัวนี่นะคะ แล้วก็เอาปลาซาบะนี่ไปลงไปผัด นี่เลยจ้ะ แล้วก็แกะเขา หอมเหมือนปลาทูเลยปลาซาบะ มาแกะเขาออกเนาะดูก้าง เป็นหวัดนะคะเนี่ย ร้อนร้อน โอ้ยร้อน ปลาซาบะนะมีประโยชน์เนาะ แล้วก็ถูกด้วยค่ะ มีประโยชน์ ตรงเนี้ยก้างเขาเยอะ แหมเมื่อกี้เราออกไปฝนเหมือนจะตก ส่วนมากก็ไม่ค่อยทำกันนะคะ กันเนาะ ค่ะเสร็จแล้วค่ะ พริกเราก็พริกคั่วกลิ้งเราก็ เรียบร้อยแล้วนะคะตำพอหยาบๆนะคะ แล้วก็พี่ตู่ว่าจะใส่พริกไทยไป ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พริกไทยไปครึ่งช้อนโต๊ะ นี่นะคะ แล้วก็ นี่นะคะปลา ปลาซาบะสองตัวนะ แล้วก็ พริกนะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะหั่นเวลาเสร็จแล้วเราก็จะหั่นใบมะกรูดหั่นฝอยเนาะปรุงรสด้วยน้ำปลาผงปรุงรสแล้วก็น้ำตาลมะพร้าวครึ่งช้อนโต๊ะเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพี่ตู่จะใส่น้ำมันไป สักหนึ่งชาค่ะ เสียงไม่มีแล้วเนาะไฟดับเหรอพ่อ
ไม่ดับ
เปิดไฟให้หน่อยมันเหมือนพายุจะเข้า เดี๋ยวเราเอาพวกนี้ลงผัดนะคะ ผัดให้หอมแล้วเราก็เอาปลาลงค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ขนาดตำพริกแกงเยอะเยอะอ่า ก็ยังน้อยกว่าปลาอีก แต่พริกแกงเราเข้มข้นค่ะ นี่ค่ะ ตอนซื้อเขากินเขาบี้ปลานะคะอันนี้เราไม่ต้องบี้เลยค่ะ ชิ้นปลาเราใหญ่มาก ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เดี๋ยวเอาไว้รอเราเราชิมก่อน เพราะว่าเราใส่กะปิไปแล้วเนาะ คั่วกลิ้งต้องให้แห้งหน่อยนะคะ พี่ตู่ก็ ผลักดัน กระทะไปเรื่อยเดี๋ยวกระทะจะคว่ำเดี๋ยวเท่านี้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ตู่วาง วาง วางกล้องแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวคนค่ะเสร็จแล้วนะจ๊ะแห้งได้ที่แล้วเราก็เอาใบมะกรูดโรยลงไปเลยจ้ะ ก็เป็นอันเสร็จเพราะว่าหอมแล้วเนาะนี่ค่ะ เสร็จแล้วจ้า คั่วกลิ้งปลาซาบ่ะเนาะ หอมไปทั่วบ้านทั่วเมืองเลยจ้ะ นี่จ้ะ เนาะ เราก็เอา แล้ว เดี๋ยวเราไปจัดจานผักกันเลยนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พี่ตุ๊กก็จะได้กินแล้ว โอ้ยหอมน้ำลายไหล เสร็จแล้วค่ะ คั่วกลิ้งปลาซาบะนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปทานกันเลยจ้ะ เสียงจะไม่มีแล้ว หิวข้าวหิวข้าวนะจ๊ะ สองตัวได้จานหนึ่งเท่านี้ค่ะ นะคะ ก็ทานกับแตงกวาค่ะ นะ แตงกวา แตงกวาแล้วก็ ผักกาดขาวค่ะ นะคะ ให้ดูใกล้ๆเลย ฝีมือพี่ตู่อร่อย พอดีพอดี ใช้อย่างละหนึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะก็พอดีเลยค่ะ ไม่เค็มกินกับข้าวพอดี แต่รสแซ่บจัดจ้านเลยค่ะ นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามช่อง Madam Tu's นะคะ วันนี้ก็โทษที ไม่ค่อยสบายจ้ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูใกล้ๆคั่วกลิ้งปลาซาบะนะจ๊ะ อันนี้ก็เลอะเทอะไปหน่อยนึง สองตัวค่ะ